สวัสดีค่ะพศ พศที่แปลว่าพศมาแล้วเปล่าจ้า ช่วงนี้มือไม่หมาดเลยเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว skin VIP 8 กันนะคะ
不要因所爱而勇敢。
ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะซื้อได้นะคะ skin นี้ต้อง VIP 8 เท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ได้ครอบครอง
因所爱而勇敢。
แม่สาวคริสตัลโอ้อลิสวันเดอร์แลนด์มากๆนะคะทุกคนดูนะ ยอมใจเกมนี้อย่างหนึ่งนะคะทุกคน บาง skin เหมือนจะธรรมดานะ แต่ก็ไม่ธรรมดานะคะ ดูวงสิ ทุกอย่างถูกออกแบบมาแบบว่าแบบเลิศแบบปังปุริเย่วัตานาเบะไอโกะมากๆนะคะ ดูหอกที่นางถือสิ ไม่ใช่หอกเขาเรียกว่าหน้าไม้ หน้าไม้แบบนั้นนะคะ อ๋อ เลิศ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  เป็นหน้าไม้แบบ เป็นคริสตัลที่นางงอกขึ้นมาเองนะคะ <laughs> เหมือนอะไรอ่ะแก Attack on Titan อีอะไรนะ โอ้ยเชื่อช่างมันเถอะฉันจำไม่ได้ <laughs> ทีมเรานะคะมี จูเก๋อเลี่ยง มีลูปานต้าซื่อ เนอะมีลุง อะไรเนี่ย ชื่ออะไรนะ จำไม่ได้อ่ะ ที่มันผูกไว้กับเสาอ่ะ แล้วก็ หยุนจงจุน น้องนกนั่นเองนะคะ ฝั่งตรงข้ามมี หมักล้อม มีใครอีกเนี่ย หลายเหลืองหวาง โฮอีแล้วเหมือนกันเลยกับอีตุนซาน skill ฉันใช้ไม่ได้ผลอีตุนซานนะเว้ย มีใครมี stun มียกไหมเนี่ย ไม่มีสักคน อีดอกแล้วจะฆ่าอีตุนซานได้ยังไงเนี่ย ฉันเสีย ulti ฟรีนะ แม่ สุ่มอะไรมาให้ฉันเนี่ย แล้วก็กดให้กำลังใจเพื่อนแบบปังๆไปก่อนนะ อันนี้คือ นางหาเรื่องให้เสียตังค์อีเทนเซนน่ะ
欢迎来到王者荣耀。
ประเด็นน่ะไม่มีอะไรหรอก skin นี้ VIP 8 นะคะทุกคน
敌军还有5秒到达战场，
เรียนไหนวะอีดอกทำไมเลนมันตกตรงนี้
请做好准备，全军出击！
โอเคเรามาดูแบบใกล้ๆแบบ close up นะคะทุกคน
要将群星国度的子民们
ตอนแรกปอก็กะว่าจะเล่นแบบ สาย damage ล้วนเนาะเราเน้นแบบใช้ skill อะไรอย่างเงี้ยแต่ดูทรงแล้ว
带到新世界去。
แต่มันก็ปรับไม่ทันแล้วละวะ <laughs> rune ฉันเอา rune damage กายภาพล้วนฉันไม่ได้เอา rune ตีไวมาเลยแม่
啊！
นี่เน่ยังไงล่ะ เวลาเรายืนเฉยๆก็จะมีเอฟเฟกต์นะคะ คล้ายๆกับ skin เฮอร์เนอร์คอลเลคชันเลยนะทุกคน ไอ้ที่ skin เพชรม่วงนั่นน่ะ มันคล้ายๆกันเลยนะ เอฟเฟกต์ skill เนาะก็จะมีความพิเศษของเขาสำหรับ VIP เนาะ จะแตกต่างกับ skin ระดับตำนานเนาะ Legendary แป๊บนึงนะ สมมติยืนอยู่เฉยๆนาน
啊！
มั
幸存者的明天，
นกูเนี่ยมันกูเนี่ยมันกูเนี่ย
建立在过去的伤口上。
มันจะงัดเราไปให้นั่นฆ่าไม่ได้นะคะ ไม่หลงกลแกหรอก อ้าว มันทำยังไงดีมันกลางโล่แม่ นี่
去摘
ไม่โดนเว้ย
遥不可及的星。
นี่เน่ มาสิ เออนี่เน่ มึงกลางไปสิมึงกลางมาหมดเวลายังหมดเวลายัง ไอ้ อีผี ไม่ โอ้ยแต่กระเทยด้วยว่ะโอ้ยกระเทยโดนแล้วนี่ดักกูดัก ไม่โดนใครเลย
倒在光明前的英雄们，成了消失的名字。
เดี๋ยวทุกคนถอยก่อนได้ไหมล่ะ
我不是英雄，只是幸存者。
ถอย มาแล้ว มาลุมกูแล้ว เดี๋ยว นี่ เดี๋ยวนะแป๊บนึง
主宰暴君降临。
เดี๋ยวฉันจะเรียกเอเลียนเยเกอร์มาช่วยฉันเลยนะฉันคือแอนนาไม่ใช่แอนนา <laughs> ฉันคือแอนนี่
背负全部希望的人，
ฉันมีคริสตัลเป็นของตัวเองฉันคือแอนนี่
是无论如何都不能说放弃的吧。
นี่แน่ มีแต่ไททันกรามเท่านั้นที่จะทำลายกรอบของฉันได้
An ally has been slain.
ไม่ใช่แอนนี่รู้ไหมรู้ไหม you know
An enemy has been slain.
<laughs> slow เดี๋ยวเถอะมึงเจอกูเปียว มึงมันจะฆ่ากูให้ได้นะทำไงดี โอ้ย ยังไงน่ะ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 ยังไงยังไงน่ะ เราจะให้ฉันว่ายังไงล่ะ ไม่มี support มาทางกูเลยเนี่ยกูงงมากเลย แน่จริงมึงเข้ามาแน่จริงมึงเข้ามาแน่จริงมึงเข้ามาสิมึงเข้ามาสิ เออ มึงดูกูว่ามึงมาทำได้อย่างกูไหมมึงมาดูกูมาดูกูมึงมาดูกูมึงทำได้อย่างกูไหมเออ
倒在光明前的英雄，
มีจู้มีจีไปเลยนี่
成了消失的名字。我不是英雄，
นี่แน่อย่ามาปุ้ยแถวนี้นะมุกซ้ำๆนะคะโดนดีลิฟออกไปเลยนะคะอย่ามาปุ๋ยแถวนี้นะคะ
只是幸存者。
นี่ รัดมึงเลยรัดมึงเลยดอก นี่อิจฉาอิจฉาที่มึงมีซับกูอิจฉาที่มึงมีซับกูไม่มีซับกูอิจฉา
An ally has been slain.
ตุ้นไปนู่นแล้วมึง แน่จริงมึงสู้กูปะล่ะแน่จริงมึงสู้กูปะล่ะอุ้นมาหากูแล้วมึงมันมาหากูแล้วมึงมันมาหากูแล้วมึง นี่เน่ เออยังไงล่ะอุ้ยกูเสียวข้างๆนี่จังเลยอ่ะ แน่จริงมึงงัดกูแน่จริงมึงงัดกูสิ นี่กูเห็นนะมีตาทิพย์นะ นะทุกคน เวลานี่ก็จะมีแบบว่าคริสตัลเหมือนแอนนี่อ่ะแอนนี่ Attack on Titan น่ะดูแล้วก็ลอยวิงกูไม่กลับกูไม่กลับ
幸存者的明天，
เรื่องอะไรกูจะกลับล่ะ
建立在过去的伤口上。
An ally has been slain.
精灵保护消失，炮车出击。
อย่างงัดกูนะอย่างงัดกูนะกูกลัวนะอย่างงัดกูนะ ไอ้ ไอ้ ช่วยด้วยโอ้กูมีอันนี้อยู่ ยูนแม่มาแล้ว
An
แม่ มาเร็ว
enemy has been slain.
แม่มาเร็ว
Nice killing.
แม่ยิงอยู่ไอ
An ally has been slain.
้
An enemy has been slain.
กูไม่ได้สักตัวเลยอีดอกกูได้คะแนนช่วย อุ้ยมึงอีหมากล้อมมา อีหมากล้อมมา นี่เน่
You have slain an enemy.
เน่ เดี๋ยวหวังว่าจะมามั่นกับแม่นะคะทุกคนดูวาร์ปสิมันจะเป็นองค์หญิงคริสตัล
An ally has been slain.
ไง จะมาเป็นแบบ
An
倒足光 明城的
carry เหมือน
enemy has been
英雄
กันไม่ได้ฉัน
slain.
成了消 失的名字。
carry VIP 8แม่อีโฮอีอย่ามั่น
我不是英雄，只是幸存者。
ไปเลยค่ะทุกคนไปแบบโยโย่อุ้ย ห่างสวยแกดูมันจะบินนะมันจะลำ ฮันเนาะ ฮารอย เวลากดก็จะแบบเอฟเฟกต์วิงสายรุ้งวิบวับนะคะ
要将群星国度的子民们带到 新世界去。
Your turret has been destroyed.
มึงมาดูกูแล้วมึงทำได้อย่างกูมาเล่นมาดูกูมาดูกูอีเปียว
An ally has been slain.
ไม่ช่วยด้วย
Enemy killing spree.
skill กูยังไม่มาเลย3 2 1
去摘遥不可及的心。
You have slain an enemy.
มึงรู้จัก last shot ไหม
An ally has been slain.
爱所能抵达的地方，
ไอ้ ไม่เดี๋ยว
无处不属于神的领土。
โอ้ยไม่ ช่วย เฮีย กูจะตายแล้วเนี่ย อีผี
背负全部希望的人，是无论如何都不能说放弃的吧。
แป๊บหนึ่งกูกำลังไปป้อมอย่าเพิ่งแตกได้ไหมล่ะขอก่อนขอแป๊บเดียว โอ้ยไม่ทันแล้วแม่
An enemy has been slain. Your turret has been destroyed.
ป้อมกูแหกแล้ว
要将群星国度的子民们
อีพวกคนมั่นทั้งหลายไปกับมึง
带到新世界去。
Enemy rampage.
เพื่อนกูตายหมดแล้วมึงเพื่อนกูตายหมดแล้วจะเข้าดีไหม
Enemy double kill.
กลับก่อนกูกลับก่อน
追随我，
An ally has been slain.
直 到黄昏的尽头。
มันตายกันหมดแล้วเพื่อนกูนี่แหละตายกันหมดแล้ว แล้วมีกัน4 คนเหรอแม่จริงเหรอ อ้าวเพื่อนยอมแพ้
倒足光明城的英 雄
Your turret has been destroyed.
成了消失的名字。
An ally has been slain.
我不是英雄，只是幸存者。
อ่ะ ที่พวกนี้ โอ้กูละเบื่อ ยอมแพ้ทำไมอ่ะ
往更幸福的世界去。
แน่นอน VIP ก็ต้องเป็นของเรานะคะ น่าเบื่อมาก น่าเบื่อมากจริงๆ ยอมแพ้ทำไมอ่ะ สักรอบหนึ่งนะคะทุกคน มันไม่ปังปุริเย่วาตานาเบ้เลยอ่ะ จะให้มันได้ยังไงล่ะ
去吧，
เริ่มใหม่อีกเหรอ
你将因所爱而勇敢。
เออ เอาให้มันแบบนัวๆสักแมตช์สิแม่
我们因所爱而勇敢。
9 นาทีถือว่าดูฟรีไปแล้วกันนะคะทุกคน ก็คือแบบว่า ตาตะกี้มันก็ไม่ได้เชิงมีแบบว่า <laughs> อุ้ยจะกูนึกว่ามีครบกันทุกคน ตำแหน่งอะไรซ้ำเมื่อกี้น่ะ ไม่มีตำแหน่งไหนซ้ำนะแม่ เมดเราก็มีไม่ใช่หรอ อ๋อฟาร์มซ้ำจูเก๋อเลี้ยงเอาจูเก๋อเลี้ยงมาฟาร์มประเด็นน่ะ โอ้โห ฝั่งนั้น ฝั่งเรามีใครมีเตียนเวย เตียนเวย skin ใหม่ 60 คูปอง skin อะไรอีกเนี่ย ของอีวารีเนี่ย ไม่ใช่อันนั้นร่างต้น เรามีริบโบ มีวารี มีปริเฉียวเย แล้วก็มีเตียนเวยเตียนเวยฟาร์มตอนนี้นะ
欢迎来到王者荣耀。
นะรับบทสาวห่างเครื่องค่ะ
敌军还有5秒到达战场，
สู้ ฉันสู้ฉันมาเพื่อสู้เท่านั้น
请做好准备，全军出击！
ลำระบำชาวเกาะ กูไม่เคยมี sup อยู่กับกูเลย
爱所能抵达的地方，
กูบอกตรงๆนะ
无处不属于神的领土。
กูเล่น carry มาเนี่ย กูโซโล่ตลอดเลย solo lane ตลอดเลย นึกว่ากูเป็นแบบ sniper อีดอก ปกติเอลสูอะไรก็โอ๊ย ปกติเอลสูเขาเอาไอ้นี่ก็ไอ้ เฮ้ย กูเจอของแท้ เอี้ย กูเจอแต่ sniper แม่นๆนะวันนี้กูเล่นแบบเกียวกินกูแม่นชิบหายเลยอีดอก
要将全新国度的子民们
โอ้ย เบื่อ
带到新世界去。
แล้วกูจะยืนคู่ sniper ได้ยังไงเนี่ย กูถามจริง sniper เขาคือแม่นมากเลย ดู sniper กูซีอีดอก
背负全部希望的人，
มาเอาลายเปียวมาเอาลาย
是无论如何都不能说放弃的吧。
First blood.
เออได้อยู่
You have slain an enemy.
อย่ามามั่นกับกูรู้อีช่างมัน เออ มาดูซะบ้างว่าไผ่เป็นไผ่ มาแล้ว
去摘遥不可及的希望。
มาแล้ว เดี๋ยว frame rate ตกรัวๆเลยอีดอก oppo อะไรเนี่ย ว่ามาแล้วล่ะกูว่ามาแล้วมาชัวร์เลย นี่ แสกหน้าไป
An enemy has been slain.
เลย กูว่าตอนนี้มีสิทธิ์ชนะมึง แล้วก็ยืนยั่วๆมันบ่นๆไปก่อนกูถอนสลักแป๊บนึงมันเห็นแล้ว
倒在光明前的英雄们，成了消失的名字。我不是英雄，只是幸存者。
主宰暴君降临。
มันมากับอีกีตาร์หรือเปล่าเนี่ยทำไมมันเงียบจังวะ นี่แน่โดนไหมกีตาร์อยู่ไหนกีตาร์อยู่นู่นว้ายแม่นจังเลยอีผี อ้าย กูโดนที่อะไรอีกเนี่ย
幸存者的明天，建立在过去的伤口上。切记。
อ้ายกูโดนอะไรเนี่ยกูโดน อะไร
You have been slain.
กูไหนมึงจะเข้าเออ
An enemy has been slain.
กูโดนอะไรวะ
干得漂亮！
An enemy has been slain.
มันจะตาย กูโดนอะไร เฮียกูโดนอะไรเนี่ยอีบ้าเมื่อกี้เอากูงงมากไปทั้งดงทั้งยวงเลยอีดอก
背负全部希望的人，是无论如何都不能说放弃的吧。
เนี่ยมาเอาลายมาเอาลายเนี่ยมาช่วยกูสิ
保护我方，百里守约。收到。
อีปอบ อีเปรต
去摘遥不可及的星。
กูโดนลุมเนี่ยเอ้ยผีไม่ช่วยกูเลย
倒在光明前的英雄们，
เมื่อกี้กูเห็นมันวิ่งมาแล้วนะกูก็เข้าเลยมันแอบอยู่ในพุ่มกันหมดเลยเพื่อนเลวเพื่อนชั่ว
成了消失的名字。我不是英雄，只是幸存者。
กูโดนอีกแล้ว เร็วมาช่วยกูสิ
爱所能抵达的地方，无处不属于神的领土。
ทำไมไม่โดนเลยวะ
注视群星的指引。
ว้าย ว้ายว้ายว้าย ช่วยกูด้วย
啊！
精灵保护消失，
อ้าย
炮车出击！
ช่วยด้วยกูโดน
You have slain an enemy.
正在 前往支援。
You have been slain. An enemy has been
ว้า ย
干得漂亮！
slain.
ไปสิ วิ่งสับมัน
An enemy has been slain.
เอาไปเลยแม่เอาไปเลย 10 ดาวเต็มอีดอก มารุมกูมาแล้วอี support ไม่มีเลยกับกูไม่มี support เลย
要将群星国度的子民们带到新世界去。
เปรต ได้ยังป้อมเนี้ยได้ยังได้ยังมันมาแล้วอี sniper กูว่าไม่แตกหรอกป้อมเนี้ยน่ะ
Killing spree.
แตกไหมแตกไหม
Killing spree.
เออ เลิศเลิศเลิศกู
Your team has destroyed a turret.
ตาย 2 ครั้งแล้วอีดอก
遥不可及
Your team has
เสนียดจัญไรของกลุ่ม
的心。
destroyed a turret.
มากเลยกูเนี้ย ปล่อยทีก็มายังไงคนสวยคนสวยต้องมีคน protect หน่อยนะคะแม่
倒在光明前的英雄们，成了消失的名字。我不是英雄，
แม่จะมาปล่อยหนูอย่างนี้ไม่ได
只是幸存者。
้ เออ ความสวยความฉ่ำเนี่ยมันไม่มีหมองมัวเนี่ยมีมลทินมัวหมองหมดแล้วเนี่ย
爱所能抵达的地方，
slow อะไรไม่รู้
无处不属于神的领土。
An enemy has been slain.
เราไม่ ชินไงเพราะว่าเราปกติเราเล่น carry เราก็จะแบบว่าเออเราจะออกทีไวเราก็จะวิ่งไวหน่อยใช่ไหม
啊！
แต่อันนี้ไม่ใช่จ้ะอันนี้วิ่งช้ามากเลยจ้ะ หลอก rune แบบว่า rune มู่หลาน ว่ากูโดนลุมแน่เลยอะ
啊！
Killing spree. You have slain an enemy.
往更 幸福的世界去。
Your team has destroyed a turret.
จุดจบสายมันค่ะมันเหรอคะมันน่ามั่นใจเหรอคะโอ้ยฮัลโหล
要将全新国度的子民们
มันน่ามั่นใจเวอร์เออไปกินสักดอกกลับบ้านก่อน
带到新世界去。
อันเพื่อนๆดูวาร์ปอีกรอบนะ หมานั้นไม่เกี่ยวนะทุกคนนะ เออใครบอกให้นำมามั่นอยู่นั่น เอาไปเลยปลากระป๋องโรซ่านะคะ
倒在光明前的英雄，成了消失的名字。
กระโดดจับไข่แม่นๆค่ะผู้ชายที่
我不是英雄，
发起进攻！
จับแน่นนะคะ
只是幸存者。
รอฉันด้วยฉันกำลังไป
Rampage.
收到。
กูกำลังไปเนี่ยรอ
An ally has been slain.
หน่อยรอหน่อย รอแป๊บนึงได้ไหม
Rampage. Double kill.
ไม่ขอรัดหน่อย
Triple kill.
666 666，请求集合。多谢。
Fabulous.
我为了与世。
มายางมาลายเหลือเยลิสคนเดียวมึง จัดไปเลยไหมจัดแบบยั่วๆ เลยไหม
Your team has destroyed a turret.
ตรงนี้ก็คือท่าทางมันจะเล่นกับลูกคริสตัลของมันเนาะ
我为了与世界重逢而来，
เลิศไหมเลิศไหมฉันว่าเลิศนะ
背负全部希望的人，是无论如何
ความเลิศความปังอยู่นะแม่
都不能说放弃的吧。
เลิศ
Your team has destroyed a turret. Legendary!
แป๊บนึงแป๊บนึงเออ sniper กูก็แม่นอยู่แป๊บนึง มึงมันจะเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวกูถอยก่อน ยิงไกลไอ้ โดนหัวกู กูตายแน่เลยกูตายแน่เลย
去摘
มันเล็งกูอยู่มันเล็งกูอยู่
遥不可及的心。
เดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูตายกูกลับก่อนนะกูกลับก่อนนะเดี๋ยวกูตายมึง จะมาเลงอะไรให้กูหลอนละอีดอก กูก็นึกว่าของเขาอีผี
倒在光明前的英雄，成了消失的名字。
เร็วเจิ้นจีลูกเคลียร์เว็บให้แม่ด้วยเออให้รู้ใครบ้างว่าใครสวยไม่สวย
我不是英雄，只是幸存者。
สวยยืนหนึ่ง
Legendary!
ตายแล้วหนึ่ง รอกูด้วย กูอยากมีซีนแป๊บนึง
背负全部希望的人，是无论如何
ไหนวะไหนวะ
都不能说放弃的吧。
ดาบตัดเลือดไปไหนวะ อ้าวคิมูจิเดส
You have slain an enemy! Unstoppable!
ช่วยหน่อย นี่เด้
Legendary! Fabulous!
กูยิงอะไรไม่ลงกูมั่วไปหมดแล้วเนี่ย
Your team has destroyed a turret.
อีกีต้ามันยังอยู่อ่ะมึงทำไงดีวะจบเลยไหมจบเถอะจบเถอะ
幸存者的明天，建立在过去的伤口上。啊！
มั่นเหรอแม่มั่น
An enemy has been slain.
เหรอแม่ ว้ายว้ายว้าย
An enemy has been slain.
นี่แน่นี่แน่
Killing spree.
往更幸福的世界去。
มามั่นกับแม่ได้ยังไง
啊！追随我，
นอกจากชื่อฉันมีชื่ออื่นอีกไหม
直到黄昏的尽头。啊！
แป๊บนึงนะเอาบัวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
Your team has destroyed a turret.
เอาบัวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มึงจบนะเพื่อนแป๊บนึงฮะ ช่วยมาแล้วค่ะพร้อมยั่วพร้อมบทพร้อมร่านแล้วค่ะแม่แป๊บหนึ่ง
Legendary!
รอด้วย ด้วยพลังอำนาจแห่งจันทราจะลงทันแกเองนี่แน่
Your team has destroyed a turret.
นี่แน่กูตายกูตายกูตายว่ะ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 แป๊บนึงนะ
Godlike! Rampage!
ไอ้
Legendary!
ยั่วยั่วยั่วไปสิ <laughs> จบไวมากสองตาเนี่ยแม่ มาปังอะไรมาเอาลายเปียวมาเอาลายถามก่อนมาเอาลาย
Victory!
อยากจะบอกแบบปังๆไม่ได้เลยเนี่ยงง คืออีนี่มันต้องโดนสักเข็มหนึ่งฉันบอกเลยนะ ต้องโดนแล้วแหละเดี๋ยวเรา <laughs> ไม่ได้เลยจริงๆมันต้องโดนค่ะมันต้องโดน มันจึง3ตัวก็กูกับอีนี่นี่ตายอีชนีน้อย <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคน